สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องนุ่งลูกหลานทั้งหลายแล้ววันนี้วันอาทิตย์หลังจากทำงานเสร็จอะไรเสร็จทำปลาทำอะไรแต่อะไรเตรียมวัตถุดิบให้แม่บ้านเขาเสร็จแล้วก็เลยมานั่งคุยกันลุงวันก็ดูคลิปดูอะไรต่างๆเนี่ยในทีวีเนี่ยเป็นบางครั้งบางคราวแต่ว่าก็ไม่ได้ดูทั้งวันก็ดูหนังบ้างอะไรบ้างดูละครคุณธรรมบ้างอะไรบ้างนะก็ตามภาษานั่นแหละเพราะว่าบางทีก็ต้องเปลี่ยนสลับลุงวันจะไม่ค่อยอยู่กับหน้ามือถือเยอะเพราะว่ามันเพ่งตาแล้วพอเพ่งนานๆแล้วง่วงนอน <laughs> อันนี้เป็นเป็นลักษณะของลุงวันนะถ้าถ้าตาล้ามากๆลุงวันง่วงนอน <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ดูมากและอีกอย่างหนึ่งไม่อยากใช้ตามากขนาดนั้นเลยเอ่อเมื่อถึงภัยสงครามภัยวิกฤตต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นกับคนไทยเกิดขึ้นกับประเทศไทยเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีคนไทยที่มีน้ำใจงดงามเนี่ยเยอะมากนะในสงครามเอ่อไทยกับเขมรเนี่ยนะในการสู้รบที่ภาคอีสานต่างๆที่สระแก้วที่อุบลที่อะไรก็แล้วแต่ตามเขตชายแดนแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยลุงวันได้เห็นน้ำใจของคนไทยที่หลั่งไหลไปช่วยทหารหาญของเรานะและไปช่วยผู้อพยพที่ หนีภัยสงครามที่เกิดจากสงครามเนี่ยมากมายนะลุงวันได้เห็นการช่วยเหลือของคนไทยเนี่ยมาทุกครั้งนะไม่ว่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นน้ำใจคนไทยนี้ไม่เหือดแห้งนะ บางคนเขาไม่ได้ร่ำรวยนะเขาก็ธรรมดานั่นแหละใช้ชีวิตธรรมดาแต่ว่าเมื่อถึงคราวที่ต้องเสียสละเขาก็เสียสละมากมายนะ บางคนนี่มีเงินไม่เยอะหรอกนะแต่ว่าเขายอมเสียเงินเพื่อให้ทหารเพื่อให้คนที่ได้รับความเดือดร้อนได้ได้อยู่ได้กินบ้างได้ใช้บ้างนะไม่ลำบากมีคนกลุ่มหนึ่งนะก็คือพวกทหารพวกอาสาจิตอาสาต่างๆเนี่ยไปช่วยที่เขตชายแดนตามแนวหน้า มากมายตามฟรอนต์ไลน์นะตามเอ่อเขตที่มีการสู้รบต่างๆเนี่ยลุงวันเห็นน้ำใจคนไทยและลุงวันได้รู้ว่าจริงๆแล้วคนไทยเนี่ยเนี่ยไม่ได้มีแรงน้ำใจนะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนพวกไหนนะก็ลุงวันได้เห็นการเสียสละของคนกลุ่มหนึ่งนึงซึ่งเขาเป็นจิตอาสานะมากมาย และลุงวันรู้ว่าเขาไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่เขาก็มีความสุขกับการให้การได้ช่วยเหลือก็คิดดูทหารที่เขาอยู่ชายแดนเนี่ยเขาลำบากกว่าเรามาก นะบางคนเสียชีวิตบางคนได้รับบาดเจ็บแขนขาขาดแต่นี้คนไทยเราจะไปอยู่เฉยๆเนี่ยก็คงไม่ได้นะมีอะไรก็ช่วยได้ตามกำลังใครมีกำลังทรัพย์ก็ช่วยทรัพย์ใครมีกำลังแรงนะก็ช่วยแรงใครมีกำลังปัญญาก็ช่วยปัญญาใครมีใครมีอะไรทรัพยากรอะไรในตัวก็ช่วยกันไปตามนั้นใครมีน้อยก็ช่วยน้อยใครมีมากก็ช่วยตามศรัทธา อะไรอย่างเงี้ยลุงวันว่าเนี่ยคนไทยไม่ได้นิ่งดูดายแต่ว่าถามว่ามีคนที่มันมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำมีไหมก็มีนะนะบางคนนี่ไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยนะแต่ปากก็พร่ำโอ้ยไปช่วยทำไมเขามีหน้าที่มีเงินเดือนมีงบประมาณแล้วเราไม่จำเป็นต้องมาช่วยเขามันก็อย่างที่ลุงวันเคยบอกนะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอกนะมันเป็นน้ำใจของคนไทยที่เห็นว่าคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเสียสละตัวเองเสียสละชีวิตเสียสละครอบครัวเพื่อไปปกป้องประเทศชาติเราทำอะไรได้ก็ทำช่วยอะไรได้ก็ช่วยนะทุกคนนะลุงลุงวันเชื่อว่าถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์มีภัยพิบัติต่างๆมีภัยศึกสงครามอะไรต่างๆคนไทยก็ไม่ทิ้งกันหรอก แล้วเราก็เห็นคนไทยกลุ่มนี้โอ้โหทำงานด้วยความขยันขันแข็งไม่ได้ได้เงินได้ทองนะแต่เสียเงินเสี่ยงชีวิตเข้าไปนะลุงวันต้องขอขอบคุณ ทหารทหารขอขอบคุณจิตอาสาทั้งหลายขอขอบคุณกลุ่มองค์กรการกุศลต่างๆและในขณะเดียวกันลุงวันก็ขอประณามผู้ที่ไม่พายเอาเท้าลาน้ำก็คือคุณไม่ได้ทำคุณก็ไม่ต้องไปว่าอะไรเขาใช่ไหมแล้วบางคนเนี่ยในชีวิตนี่ไม่เคยช่วยใครเลยนะไม่เคยเสียสละไม่เคยมีจิตกุศลไปช่วยชาวบ้านชาวช่องแต่ก็นั่นแหละอย่างที่วังที่อย่างที่ลุงวันพูดมาตั้งแต่ต้นนะปากดีแต่ว่าไม่ได้มีช่วยใครนี่ลุงนี่ลุงวันเห็นมาเยอะแล้วนะในชีวิตลุงวันเนี่ยลุงวันเห็นศึกสงครามมาก็หลายครั้งเมื่อก่อนนี้ต้องโอ้โหต้องไม่รู้กี่รอบกี่ครั้งไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้นะภาคตะวันตกอะไรก็ตามแต่ก็มีทหารกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้ไปด้วยหน้าที่แต่เขาไปด้วยจิตสำนึกของการเป็นทหารทำหน้าที่เป็นรั้วของชาติปกป้องเขตแดนแผ่นดินไทยให้เราประชาชนที่อยู่ภายในอยู่สุขสบายไม่ต้องออกไปรบเองเขาก็ทำหน้าที่ บางครั้งนี่กลับออกมานี่ผู้คนไม่เหลียวแลแม้แต่ขายลอตเตอรี่ก็ไม่มีใครซื้อนะบางบางคนในองค์กรองค์การทหารผ่านศึกก็มีโควต้าให้ทหารบาดเจ็บพิการมาขายลอตเตอรี่แต่ว่าคนก็ไม่รู้พวกเขานี่เคยปกป้องประเทศชาติมาแล้วก็มากมีก็น่าเสียใจ แต่เขาก็ไม่ได้เคยเรียกร้องอะไรเขาก็ไม่ได้เคยร้องแลกแหกกระเชอโพนาทาว่าฉันเนี่ยทำความดีให้ประเทศชาติทำไมไม่มีใครปกป้องดูแลพวกเขาลุงวันก็ขอกราบน้ำใจของทหารหาญทุกคนที่ต่อสู้เพื่อเอกราชไทยต่อสู้เพื่อผืนแผ่นดินไทยสละเลือดเนื้อชีวิตของตัวเองเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินให้ประชาชนคนไทยอยู่กันอย่างสุขสบายบางคนอยู่สุขสบายแล้วก็ไปด่าไปว่าทหารเขาว่าอย่างงู้นอย่างนี้ไปกระแนะกระแหนด้วยความริษยาคนพวกนี้ก็มีคนแล้วก็คนพวกนี้บางบางกลุ่มบางพวกเนี่ยเป็นนักการเมืองที่รับเงินมาจากองค์กรต่างประเทศเพื่อมาทำลายประเทศไทยแต่คนไทยบางทีก็ไม่รู้เออไปชื่นชมยินดีโอ้ยพรรคนี้พรรคใหม่ลึกโอ้โหแนวคิดใหม่อย่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นคนชั่วเป็นคนดีนะเห็นคนเลวเป็น วีรบุรุษอะไรเงี้ยลุงวันว่าบางทีเนี่ยประเทศชาติเนี่ยมันจะล่มสลายเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากศึกภายนอกแต่มันเกิดจากคนภายในคนชั่วที่ขายชาตินี่แหละนะลุงวันก็อยากจะเตือนน้องๆนุ่งๆลุงวันก็อาจจะอยู่ไม่กี่ปีหรอกนะเสียสละเท่าที่ทำได้นะไม่มีน้อยก็เสียสละตามน้อยมีน้อยก็ช่วยตามน้อยมีกำลังแค่ไหนก็ช่วยตามกำลังของตัวเองแล้วเวลาเราช่วยใครเราก็ไม่ต้องโฆษณานะการทำความดีก็ไม่จำเป็นหรอกเราเนี่ยภูมิใจในตัวเองเราทำอะไรทหารบ้าง นะสำหรับประชาชนคนแก่ๆอย่างเราเนี่ยเราช่วยไม่ได้เราก็มีโซเชียลเราก็ช่วยโซเชียลให้กำลังใจกันไปนะอย่าไปด่าทออย่าไปใช้ใช้ วาจาพรุสวาทนะบางทีเนี่ยบางคนเราเนี่ยไอ้ศึกภายในเนี่ยมันสำคัญก็คือบางบางกลุ่มบางพวกเนี่ยรับเงินมาจากประเทศเป็นไส้ศึกให้พวกข้าศึกภายนอกนะเป็นให้ต่างชาติให้ตะวันตกอะไรเนี่ยมีเยอะมีมันทุกสมัยลุงวันเห็นมันโอ้โหเยอะแยะสมัยก่อนเนี่ยก่อนปีหนึ่งหกก่อนปีเอ่อหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าซะด้วยซ้ำนะคือเห็นคนไทยเนี่ยเป็นขายชาติขายวิญญาณให้กับต่างชาติมาเยอะแยะเพราะงั้นเกิดเป็นคนไทยก็ควรจะทำประโยชน์ให้ประเทศชาติไม่มากก็ไม่น้อยถึงไม่ได้ทำประโยชน์อะไรมากก็อย่าทำลายชาติอย่าขายชาติอย่าขายวิญญาณของคนไทยให้กับฝรั่งหัวแดงให้กับข้าศึกให้กับอะไรก็ตามแต่นะครับและลุงวันก็มาคุยเรื่องที่ลุงวันอยากจะพูดมานานบางทีถ้าเราเฉยๆก็เท่ากับการที่เราเห็นดีเห็นงามไปกับกลุ่มที่ทำลายชาติกลุ่มที่ไม่รักชาติกลุ่มที่ขายชาตินะลุงวันก็จะพูดเรื่อยๆเท่าที่มีโอกาสนั่นแหละนะแต่ด้วยแม้ลุงวันจะแก่แต่แต่ลุงวันก็ยังรักชาติรักแผ่นดินนะเพราะถือว่าแผ่นดินนี้ลุงวันเกิดมาลุงวันก็ต้องตายในแผ่นดินไทยนี่แหละเพราะงั้นเราก็ต้องช่วยกันปกป้องไม่ได้ว่าด้วยวิธีไทยวิธีใดก็ตามเราก็ทำได้อันไหนเราก็ช่วยกันทำไปคนละไม้ละมือดีฝ่าไม่ได้ทำอะไรเลยดีก็ปากดีแล้วก็ไปกระแนะกระแหนโดยที่ไม่ได้ไม่ได้ช่วยเหลืออะไร เอ่อคนอื่นไม่ได้ช่วยเหลือชาติไม่ช่วยไม่ได้ช่วยเหลือสังคมเลยอะไรเงี้ยเอาวันนี้ลุงวันไปก่อนนะก็ขอให้มีความสุขความเจริญไม่มีโรคภัยไข้เจ็บช่วยชาติสิ่งใดเล็กๆน้อยก็ช่วยได้ตามกำลังนะครับเอาวันนี้ลุงวันไปก่อนครับสวัสดีครับ